อ้าว สวัสดีครับคุณยายแต๋ว จากหมอเก่ง Channel นะครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้ได้ข่าวว่ามีกล้วยต้นละ 240,000 หมอเก่งเลยตามมาถึงที่ครับ <laughs> คุณยายปลูกกล้วยหยังแน่นี่นะ อันนี้มันชื่อว่าหยังนี่ อ่านมาดูนี่ ป้ายมันเขียนว่าหยังนี่ครับ ตานีด่าง มันด่างตรงไหนครับ
มันด่างใบมันค่ะ
ใส่มันด่างตรงไหน จับได้บ่นี่ เบิ่งดู เบิ่งดู มันด่างตรงไหนครับ ตานีด่าง โอ้ ต้นนี้ซื้อมาจักบาทครับนี่ ขายจักบาทต้นนี้นะ 50,000 บ่ หรือต้นละแสนนะต้นนี้นะ
ค่ะ
บ่ฮู้คือกัน <laughs> เอามาลอยทาย เอาบ่มีหยังนี่ ตานีด่าง
ตานีด่าง
อันนี้ อันนี้ เนี่ย มึงดู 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 มันชื่อว่าหยังนี่ ตานีด่างเหรอ หยังอีกครับนี่
ค่อม
ฮะ
ว่าค่อม
น้ำว้าค่อม ค่อม ค่อม น้ำว้าค่อม มันค่อมตรงไหนครับนี่ ใบมันด่างนำบ่
มันด่างแล้ว
โอ้
มันสี
อันนี้บ่ น้ำว้าค่อมนี่บ่ อันนี้ก็น้ำว้าค่อมแม่นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ นี่มันสิเป็น
โอ้ ราคาตลาดมันเป็นต้นละแสนบ่นี่ โอ้ ใบมันด่างมันบ่ มันเลยมีราคาแพงนี่เนาะ ใบด่าง น้ำว้าค่อม อันนี้ล่ะ ค่อมคือกันบ่นี่ น้ำว้าค่อมคือกันบ่ครับนี่ ส่งคือกันบ่หือ
มัน
โอ้ย เจ้าของสวนบ่อยู่ เฮากับยายแต๋วมาเลยเด้ เจ้าของใหญ่มาเลยนี่ ผู้ประธานบริษัท <laughs> อันนี้ก็น้ำว้าค่อมบ่นี่ บ่มีชื่อไว้
อันนี้
อันนี้หยังครับ อันนี้
ไอศครีมบ่ ไอศครีม ไอศครีม
ไอศครีม
จ้า
ไป มันมีชื่ออยู่นะ ไอศครีมน่ะ เบิ่งดูไอศครีมนั่นกันนะ ทั้งสวนนี่บ่แม่นราคา 10 ล้านบ่ครับเนาะนี่ อันนี้หยังนี่ อันชื่อว่าหยังนี่ ค่อมคือกัน น้ำว้าค่อม น้ำว้าค่อม มันมาทางนี้ ยายแต๋วมาทางนี้ อันนี้กะไอศครีมนี่เด้ ฟันไอศครีม ไอศครีมมันเป็นยังไงครับ ไอศครีม
มันสิออกสีแดง เออ สีเหลือง
ใส่สีเหลืองก็เป็นมีเลยล่ะ
ตัวนี้มันทันได้ออก
ถ้าได้ออกสีเหลือง
ถ้าเฮาไปปลูก มันสิออกลูกมัน ลูกมันต้องสิออก
ลูกมันจะออกสีเหลือง
ค่ะ
ใส่ มึงดูไอศครีม เออ นี่ นี่ พันธุ์หยังอันนี้ พันธุ์หยังครับนี่ ตานีด่างคือกัน ด่างหรือยังครับนี่
ยัง
ท่านน่ะด่างเนาะ ตานีด่าง โอ้ย พี่เด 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 ด่าง โอ้ย ตานีด่างนี่เลยแพงเนาะ ตานีด่าง อ่ะ มีพันธุ์หยังอีกครับ ไอศครีมบ่นี่ ว้าย ไอศครีมอีหลีครับนี่ ไอศครีม มันเป็นยังไงไอศครีม
ไอศครีมมันสีออกสีเหลือง
สีเหลือง ต้นละจักแสนต้นนี้ ไอศครีมเฮานี่ <laughs> 200,000 บ่
หมดจัก
อ่ะ ต้นนี้ ต้นนี้คือต้นด่างๆ นี่ ต้นหยังนี่ พันธุ์หยังนี่
พันธุ์ใดมันเพิ่น
พันธุ์ใดเนาะ เอามาใหม่เนาะ โอ้ย ถ้าลงกระถางเนาะ นี่กำลังงอก
ของเพิ่น
อุ้ย อันนี้ก็งามเนาะนี่เนาะ สีนี่เลย
มันออกสี
เผือก สีเผือกเลย สีขาวเลย โอ้ อันนี้ละ นี่ละ นี่ละ ป้ายหยังเนี่ย นี่ชื่อว่าหยังนี่ น้ำว้าค่อมเหมือนกันเนาะ โอ้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็น้ำว้าค่อมหมดเลยเนาะ อ่ะ อันนี้หยังนี่ อันนี้ นี่ เป็นมาใหม่บ่นี่
มาใหม่ อันนี้หยังล่ะ
อันนั้นนี่
ว่าอีหยังนอ เสืออีหยังล่ะ โอ้ย
เสือตีเสือ พันธุ์เสือ จักเสือหยังเนาะ บ่มีชื่อเว้ย อันนี้ นี่ น้ำว้าค่อมหมดเลยเนาะ แถวนี้เนาะ ไอศครีม ตรงนี้ไอศครีมกับน้ำว้าค่อมเนาะ โซนนี้ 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 ราคาประมาณจักบาทครับโซนนี้ มึงดูนี่นะ ได้ยินข่าวว่าเขามาลักบ่ครับยายแต๋ว
ค่ะ
เขามาลักจังไดน้อ
เขาปลูกไว้หน้าบ้าน
ปลูกไว้หน้าบ้านมีคนมาลักอีก
ค่ะ
ต้นละ 250,000 แบบเกือบ 500,000 บาทเลยเนาะ เขาลักไปคู่หนึ่งเลยบ่
คู่หนึ่ง
เอาหันหลังมานี่ พันธุ์หยังอันนี้นะ นี่นะ ต้นหยังนี่ มันชื่อว่าจังไดนี่ นี่มันติดไว้ว่าจังไดนี่
อันนี้แพงนี่
อันนี้แพง
อ่ะ แสนกว่าแสน
แสนเท่าไหร่ครับ
สิ 200,000 ละนี่
อันนี้ต้นนี่ 200,000 บาท
ค่ะ
โอ้ย เฮามีลัก
นี่แสนหนึ่ง
อันนี้แสนหนึ่ง ค่ะ มันชื่อว่าหยังครับนี่
เพิ่นเอิ้น
โอ้ย จับตัวนี้เลย ต้น โอ้ย ต้นละแสน โอ้ มีคนจองแล้วบ่ต้นนี้นะ
อันใหญ่ตัวนึงแต่ว่าเขาถามนี่อยู่
ฮะ เขาเห็นเขาถามซื้อเด้ มันโพสต์ขายอยู่
ค่ะ
ได้ขายแล้วบ่ต้นนี้นะ
ยังทันขาย
บ่แม่นได้แล้วบ่เนาะ ต้นละแสน เขาสิมาเบิ่งมันมื้ออื่น
ค่ะ
ไทบ้านไหนเขามาเบิ่งครับ
อันเด็กน้อยอยู่ในบ้านนี่แหละ เขาไปทำงานอยู่บึงกาฬ
แม่นบ่
ค่ะ
ต้น เอาตั้งราคาไว้แสนหนึ่ง
บ่แม่น แสนกว่าอยู่แล้วนี่
แสนกว่าบาท <laughs> เฮ้ย อันนี้ล่ะ อันนี้ 200,000 เท่าไหร่นี่ อันนี้พันธุ์หยัง มันมีข้อดีจังไดตรงนี้นะ ข้อ แต๋ว มื้อวานได้ยินข่าวเขามาซื้อ 250,000 อีหลีบ่
ค่ะ
กี่ตัวคือเว้าอีหลีนี่นะ
เอามาเอาอีหลีเนาะ ไปกรุงเทพฯ
ไทกรุงเทพฯเขามาเอาติ 250,000 พุ้นนะ
เอารถมาเอา
พันธุ์สีนี่นะ
ค่ะ
โอ้ย 250,000 ปาพาไปเบิ่งพันธุ์อื่นอีกนะครับ ข้างนอกอันนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยเฮามีหยังแน่ครับ
กล้องวงจรปิด
นะครับ กล้องวงจรปิด โอ้ อ้าว ปิดประตูไว้นำบ่ ไก่สิเข้าบ่นี่ คืองัวสิเข้าบ่นี่
ไก่ ไก่ ไก่
ไก่สิเข้า โอ้ ในนี่มีหยังอันนี้ครับนี่ เอามายังมาทางนี้ก็ได้ครับ มีผ้าส้มอยู่นี่นะ อันนี้ต้นพันธุ์หยังครับ อันนี้ ด่างคือกันเนาะ โอ้ พันธุ์หยังเนาะนี่ ด่างทั้งด่างทั้งใหม่นำเลยนี่ อันต้นนี้จักแสน ต้นนี้ครับ เขาท่านมาเบิ่งบ่ <laughs> แต่ประมาณ 200,000 ด้วยกันละต้นนี้เนาะ อันนี้ล่ะ ต้นนี้ล่ะ หอมทองมันนี่คือยังไงนี่
ยังล่ะ คนบ่จักคือ
มันคือบ่ด่าง มันคือบ่ด่าง
อันนี้บ่ด่าง แต่ว่าปลูกสวยงามบ้านมัน
แต่ว่ามัน อ้าว มันต้นแฝด
เดียวมันสิมี
สองกิ่ง
ออกสี่เครือ ออกเทื่อละ
ออกแต่สี่ห้าเครือ โอ้
สี่เครือได้อยู่
เอาต้นหนึ่งมันก็มีสองต้นนี่ล่ะนี่นะ เหง้าหนึ่งก็มีสองต้นนี่ โอ้ มันสิเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะครับ นี่ล่ะ
อันตานีด่าง
ตานีด่าง สายด่างอยู่บ่ครับ โอ้ ตานีด่างนี่ราคาเท่าไหร่ครับ ตานีด่าง 300,000 อันนี้ล่ะครับ อันนี้ล่ะ น้ำว้าค่อมบ่
บ่แม่น ว้าค่อม อันนี้แม่นหยังบุนี่
ไอศกรีมบ่ ไอศกรีมบ่
บ่แม่น
บ่แม่นไอศกรีมบ่
ไอศกรีมน่ะ
ไอศกรีมอยู่หั่นติ ไอศกรีม ฮะ
เอามาแสนหนึ่งนี่
ไผซื้อแสนหนึ่ง
อันต้น เอาออกจากต้นนั้น
เขาซื้อบ่
ซื้อมา เพิ่งซื้อมา
ซื้อมาจากไส
ซื้อมาจากกาฬสินธุ์
ต้นไหน
ต้นนี้ เอาออกจากหั้นนะ นั่นๆๆๆ ต้นตัดใหม่ๆ นั่น เอา
บ่แม่น อันนี้เฮาซื้อเขาหรือเฮาขายให้เขานี่
มานำเขา
ฮะ
เขาซื้อมา
ซื้อมา
เพิ่งซื้อมา
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อ๋อ มันได้งอกมานี่นำนี่นะ
ค่ะ ต้นมันน่ะ
โอ้ เฮาก็ได้กำไรได้ขายได้ 250,000 ซื้อมาแสนหนึ่งก็ได้ยังอยู่ 150,000 แล้วต้นนี้ราคาจักบาทครับ
ตัวนี้เป็นแสนของแล้วนี่
เป็นแสน
ค่ะ เพราะว่านี่ลูกมันออกมา
โอ้ ลูกมันก็ออกมานี่นะ เฮาถ่าขายลูกมันเนาะ
นี่ลูกทำนี่
โอ้ อันนี้ก็ต้น
40,000
40,000
หน่อละ
หน่อละ 40,000 แม่มันนี่ก็แสนเนาะนี่เนาะ โอ้โห โอ้ย
โอ้ย ทำบ่ได้เด้
แต่มาเบิ่งดู มันหลายพันธุ์เนาะ ยายแต๋วเนาะ
คือบ่ได้ อันนี้เทพพนม
ใส่เทพพนมนะ โอ้ บ่ยังเทพพนม เทพพนม เทพพนมนี่บ่จักบาทดอก เทพพนมนี่ เทพพนมด่างบ่
ค่ะ ตัวนี้ซื้อมา 70,000 ซื้อมา 70,000 70,000 ซื้อมา
ยายคือกล้าซื้อ 70,000
อ้าว ลูกสาวเพิ่นซื้อ
ลูกสาวซื้อบ่ 70,000 นึกว่ายายกล้าซื้อ 70,000 โอ้ อันนี้เนี่ยเกาะ เทพพนมด่าง
เทพพนม
เทพพนมด่าง โอ้ พาไปเบิ่งพันธุ์มาอีกเนี่ยครับ โอ้ ใส่ต้นใดเขามาลักครับ มาเบิ่งดูต้นใดมาลักนี่ เออ ไผคือมากล้าลักวะ อันนี้ละ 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 อันนี้คือสีขาวครับ สีครีมขาวเลยนี่
นี่ไอ้
ไอศครีมบ่
ค่ะ
มันไม่เป็นหมากวะพวกนี้นะ หรือเป็นตะไบ
เป็นหมากเป็นใบอยู่นี่มัน
ไอศครีมเนาะ อันนี้ละ อันนี้ละ
โอ้ย จักซื้ออิหยังล่ะเนาะ
ฟลอริดาบ่นี่
คือฟลอริดา
ฟลอริดาบ่
ค่ะ
เออ ฟลอริดาด่าง เออ
ฟลอริดา
อันนี้ก็ฟลอริดา ได้อีกครับ อันนั้นได้ต้นเขามาลักนะ มาเบิ่งดู
เขาเอาอยู่พุ่นอยู่แก่พุ่นเขาปาดเขานี่
ใส่เขาคือเขามาได้วะ ต้นใดยายแต๋วคือกล้าลักเนาะ ใส่ครับ เขามาลักตรงไหนครับ
เขาลักจะโดนแล้วนี่ มัน
บุกตรงนี้ติ
มานี่ มันปาดเข้ามา
โอ้ มุดเข้ามาตรงนี้เลย
ค่ะ
เฮาถ้าได้ก็ปิดกล้องวงจรปิดเนาะ
ค่ะ ตอนนั้นท่านมีกล้อง
โอ้ ใส่มันลักต้นไหนครับ พันธุ์ไหนครับ
พันธุ์แดงนั่นแหละ
ใส่พันธุ์สีแดงๆ ต้นละ 250,000 นะบ่
ค่ะ
โอ้
อยู่นี่นะ เพิ่นก็เลยเอาต้นไม้มาปลูกแล้ว
ใส่มาเบิ่งดูต้นใหญ่ๆ คือบูต้นใหญ่ๆ ต้นละ 500,000 คือว่าต้นละ 500,000 เอาเบิ่งดู
ผู้ใดเนาะบ้านนี้เนาะ
นี่ๆ ต้นใหญ่ๆ นี่พันธุ์หยังครับนี่ นี่ๆ ต้นใหญ่ๆ นี่ น้ำว้าค่อม จักแสนอันนี้
อันนี้ 270,000 บ่
270,000
ค่ะ
เขามาซื้ออะไรขายได้อะไรยังนี่
บ่ เขาก็มาปลูก เขาก็เอามา
ซื้อมาจักบาทก็ต้นนี่
270,000
หืม
หน่อมัน
ยายคือกล้าซื้อ 270,000 เอาสิขายอะไรบาทนี่ ขาย 500,000 พุ่นบ่
เอาไปปลูกเอาลูกมัน
ปลูกเอาลูกมันนี่บ่ อันนี้น้ำว้าค่อมเนาะ
ค่ะ
โอ้ ต้นละ 270,000 นี่นะ
ค่ะ
แม่นอีหลีบ่ คือขี้ตั๋วนี่ยาย
เอา
<laughs> ขายหน่อมันนี่จักบาทนี่ หน่อมันนี่ หน่อมันนี่จักบาทนี่ หน่อนี่
หน่อนี่มันกะ
ต้นละแสนเหรอวะ
50,000
หน่อละมา 50,000 โอ้ อันนี้ซื้อมาแต่ไสครับต้นนี้ครับ
นี่มาจากสวนกาฬสินธุ์
สวนกาฬสินธุ์นะ ปลูกได้จักมื้อล่ะ
โอ้ อันนี้มาจากกรุงเทพฯนี่
มาจากกรุงเทพฯ เขาส่งมาจังได
เขาเอารถเหมารถ
ฮะ
เขาเหมารถอันหกล้อมาส่ง
มาส่งฮอดที่เลยนะ
ค่ะ
270,000 บ่
ค่ะ บ้านค่ารถเขานั่น 15,000 ว่ะ
ค่ารถ 15,000
ค่ะ
แล้วบัดเฮาขายเขา เขาเอาไปส่งเขาบ่นี่
เขานั่น เขานี่ส่งไปรษณีย์
เอาส่งไปรษณีย์
ค่ะ
ถามในยายแต๋วเป็นจังไดความรู้สึกมาปลูกไอ้ไม้ราคาเป็นหลายล้านนี่ หลายแสนนี่ นอนหลับดีอยู่บ่ครับ
ก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
ฮะ
ว่าบ่เป็นหยัง เขาก็เพิ่งฮู้ลือ ฮู้ราคาหว่าง 4-5 มื้อนี่ล่ะ เพิ่นบ่บอกราคา
เพิ่นบ่บอกราคา
ค่ะ เพิ่นย้านแม่เป็นอันความดันขึ้น
<laughs> เพิ่นลอยซื้อมาต้นละ 270,000 ติก็มี
ต้นละ 200 300 เพิ่นว่า
เออ ตอนแรกว่าต้นละ 200-300
ค่ะ
ทีนี้เพิ่นบอกราคาว่า 270,000 ต้นละแสน รู้สึกจังได๋บาดนี้ครับ
ค่ะ บ่เป็นหยังเลยล่ะ มันก็เขาก็ขายได้อยู่คู่มื้อนะ
เพิ่นคือว่าเพิ่นได้กำไรแล้ว
เออ ได้แล้ว
ได้จักล้านแล้วครับ
บ่ฮู้จักเพิ่น
ถามเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าได้หลายล้านได้กำไรนะ เพิ่นว่าได้ทุนคืนเบิดแล้ว เพิ่นบอก ก็เลยนึกว่า อู้ ตอนแรกนึกว่าต้นละ 200-300 ว่าสิขอเพิ่นอยู่ <laughs> ถามราคาหมู่บ้านเพิ่นว่าต้นละแสน ต้นละ 200,000 เออ นี่ๆๆ มาใหม่บ่นี่
มาใหม่ มามื้อนี้ครับ
อ๋อ ที่ซื้อมาจากบาทก็ต้นนี่ 250,000
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง เอาลูกมันออกไปแล้ว
เอาลูกออกไปแล้วสองต้น
โอ้
ต้นละ 50,000 60,000
ต้นละ 50,000 เอาไปขายต่อเลยบ่ หรือสิขยายปลูกเพิ่ม
เปลี่ยนซ้ำไว้ซะก่อน
ซ้ำไว้ซะก่อนเนาะ โอ้
แล้วก็มาขอต่อนี่อยู่
โอเคครับ สุดท้ายนี่ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับ ฝากเขาว่าอย่ามาลักเด้อเนาะ
เออ อย่ามาลักของยาย
เออ ติดกล้องวงจรปิดไว้เบิดแล้ว อย่ามาลักของยาย วงจรปิดก็มีแหละเด้อ เอา สวยงามอลังการมากเลยครับ ค่ะ เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นกล้วยแพงสุดต้นละแสน 270,000
ยายก็ว่าเอาไปซื้อ ยายก็บอกเพิ่นสิมาลักว่าซั่น แต่ว่าบ่มีราคานะ ว่ามันกล้วยธรรมดา ยายบ่ฮู้
โอ้ ใช่บ้าน เออ เพิ่นบ่บอก เพิ่นบ่บอก เพิ่นฮู้หมู่บ้านก็เลยมาเบิ่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณยายแต๋วมากๆ ครับ ขอบคุณครับ